สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 427 นะคะ 427 รหัสด้านบนซ้ายมือค่ะ ช่องทางการติดต่อด้านบนขวามือนะคะ ถ้าจะไลน์มาสั่งแอดเป็นไลน์ ID นี้เท่านั้นนะคะ เป็นตัวแอดค่ะ แล้วก็ VIPA วิภาเป็นตัวภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ ก็งานรหัส 427 ค่ะ งานตัวนี้เป็นงานผ้าชีฟองปกเชิ้ตผ่ากระดุมหน้า อุ้ยตายพูดแบบเสร็จแล้วอ่ะบอกแบบก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นงานตัวนี้นะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีลายลูกไม้มีงานลูกไม้ที่ตกแต่งมาอันนั้นดีมากสวยมากเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ก่อนที่จะไปดูน้ำส้มบอกไซส์ก่อนตัวนี้เป็น free size มีไซส์เดียวเท่านั้นอกเสื้อ 42 นิ้วนะคะ อกเสื้อ 42 นิ้วขอคนอกจริงไม่เกิน 40 41 ใส่ตัวนี้ได้นะคะสำหรับความยาวตัวนี้เนี่ย 24 นิ้วเลยค่ะ ก็เป็นความยาวกำลังดีค่ะ เทียบกับตัวน้ำส้มก็คือคุมสะโพกนะคะเนี่ยค่ะ คุมสะโพกเลยนะคะ งานตัวนี้ไม่แนะนำให้ทับเข้าไปในกางเกงค่ะคุณแม่ค่ะ เพราะว่างานลูกไม้ชายเสื้อนะคะ มันสวยจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแบบกันนะคะ งานตัวนี้บอกแบบเรียบร้อยแล้ว แบบตัวนี้จะเป็นงานคอปกเชิ้ตผากติดกระดุมด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับแขนกระบอกแขนกระบอกตัวนี้กระบอกกำลังดีด้วยนะคะ อันนี้ไม่ใช่กระบอกใหญ่ไม่บานปลายแขนเป็นแขนกระบอกที่แบบกระบอกธรรมดา แต่ว่าเราว่ามันทรงมันก็เปรี้ยวอยู่นะสำหรับกระบอกแบบนี้ค่ะ มันจะแบบดูแบบเข้ารูปเล็กเนาะสวยค่ะ ความยาวแขนเนี่ยอยู่ที่ประมาณคุมข้อศอกลงมานะคะ3ส่วนเนาะแต่อันเนี้ยด้วยความที่เขาเป็นชาย ปลายแขนเนาะต้องเรียกว่าปลายแขนเนี่ยจะเป็นงานลูกไม้ค่ะ มันก็อาจจะดูยาวกว่ารุ่นปกตินิดนึงนะคะ มันแบบว่ากำลังสวยเลยนะคะ นี่มันอยู่ประมาณครึ่งท่อนแขนด้านล่างค่ะ พูดประมาณนั้นดีกว่านะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นทรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวเรามาดูงานลูกไม้ประดับตกแต่งกันที่น้องส้มบอกว่ามันสวยค่ะคุณแม่ นี่นะคะงานตัวนี้ปกก็เป็นปกเชิ้ตปกตินะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผ่าติดกระดุมด้านหน้าแบบนี้ ตัวนี้นะคะ เริ่มแรกเลยก็คือจะมีงานเดินเทปลูกไม้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเทปลูกไม้ เนื้อเขาจะเป็นคล้ายๆกับว่าเนื้อมันจะเงาๆนิดนึงเนาะอาจจะไม่ใช่เป็นโพลีเอสเตอร์ขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าคือเขามีความแบบเงาๆนะคะ ผิวสัมผัสของตัวเทปลูกไม้ตัวนี้มันจะลื่นๆนิดนึงนะคะ มันไม่ได้แข็งขนาดเป็นโพลีนะคะ อันนี้คือเดินล้อกันคู่กันไปกับตรงกระดุมหน้าแบบนี้นะคะ นี่ก็คือเก๋อันแรกแล้วนะคะจากตัวนี้งานตัวนี้ทีนี้นะคะ ตรงชายเสื้ออย่างที่บอกไปว่าชายเสื้อรุ่นนี้ไม่แนะนำให้ทับเข้าไปในกางเกงค่ะ เพราะว่าชายเสื้อตัวนี้จะได้เป็นงานลูกไม้ตรงเชิงมา ซึ่งมันสวยนะคะ น้ำส้มไม่แนะนำให้ทับเลยเด็ดขาดเอาเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงมันยาวนะคะอ่ะเห็นไหมเอ่ยตัวนี้จะเป็นลายลูกไม้นะคะ ที่ตกแต่งให้ในส่วนของตรงชายเสื้อด้านหน้าค่ะ ก็จะได้เป็นลายนี้ บอกแล้วว่าน้องคือลายสวยนะคะ และพอรวมๆกันมาเนี่ยคุณแม่ดูงานเห็นไหมว่ามันสวย แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ตรงไม่ได้แค่ชายเสื้อเนาะตรงปลายแขนก็จะได้เป็นงานเทปลูกไม้ลายนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้อย่าว่าเรียกว่าเทปเลยเพราะว่าน้องเขาใหญ่มากนะคือจะน่าจะเป็นผ้าลูกไม้ที่เป็นเชิงเลยนะคะคุณแม่ดูลายนะคะ ได้ไปลายนี้แล้วก็ตรงนี้ผิวสัมผัสน้องอ่ะเหมือนโพลีแต่ว่ามันบางกว่า แล้วก็มันจะมีความแบบว่าใส่สบายกว่าไม่ได้แข็งเนี่ยค่ะ ไม่ได้แข็งไม่ต้องกลัวว่าแข็งแล้วก็คันแล้วก็ใส่แล้วแบบลำบากไม่เลยนะคะ ตัวนี้น้องส้มลองทำให้ดูไม่แข็งค่ะ แล้วก็เนื้อมันก็แน่นๆด้วยนะ ตัวนี้ไม่ใช่แบบว่าเนื้อแบบไม่แข็งแล้วเนื้อซุยๆไม่ใช่ประมาณนั้นด้วยค่ะนะคะ และนี่คือลายเขานะคะ ผิวสัมผัสมันจะลื่นๆ แล้วก็มันจะแบบว่ามีความเงาๆด้วยนะคะลายสวยสำหรับลายตรงปลายแขนกับตรงชายเสื้อคือลายเดียวกันเหมือนกันค่ะ ก็จะได้เป็นลายนี้นะคะ อันนี้คือสวยมาก อันนี้คือตกแต่งให้จะมีงานตกแต่งให้ด้านหน้าค่ะ ก็เก๋ๆแบบนี้ อันนี้คืองานด้านหน้า ด้านหลังที่หันให้ดูไปแล้วเนาะ ก็จะไม่มีอะไรจะเป็นงานเรียบๆสำหรับงานตัวนี้เนื้อผ้าตรงตัวเสื้อจะเป็นงานผ้าชีฟองนะคะ จะเป็นชีฟองเนื้อทรายค่ะ ก็ใส่สบายผิวเนื้อดีเนาะ แล้วก็ด้านในก็คือมีผ้าซับในให้ทั้งตัวค่ะ ทั้งตัวทางด้านหน้าและก็ด้านหลังค่ะสำหรับงานตัวนี้นะคะ มีชีฟองมีซับในให้เต็มตัวแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้บอกแล้วว่างานตกแต่งมันสวย เนี่ยคุณแม่ตรงนี้ส้มชอบมากชอบชายเสื้อชายแขนนะคะ ที่มันเป็นลูกไม้แบบนี้นะคะ แล้วมันดูแบบสวยอะ่ะ มันดูสวยเนาะอ่ะนะคะ ทีนี้รุ่นนี้มีสีมาให้เลือกต้อง 5 สีแน่นะคะ ก่อนที่จะไปดูสีกันบอกไซส์ไว้แล้วใช่ไหมเอ่ย ไซส์นะคะเป็นฟรีไซส์อกเสื้อ 42 นิ้วนะคะสำหรับราคารุ่นนี้อยู่ที่ 790 บาทค่ะ 790 บาท โอนชำระจัดส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก 50 บาท คืนนี้ลงสินค้าทั้งหมด 3 รุ่นค่ะ ถ้าเก็บปลายทาง 2 ตัวขึ้นไปคุ้มนะคะ เพราะตัวต่อไปวันที่2บวก10 บาท ตัวที่3บวก10 บาทเองนะคะงานตัวนี้นะคะ สีแรกค่ะก็คือสีนี้เลยนะคะ ปกติไม่เคยทำสีเหลืองเฉดนี้มาขายนะ อันนี้ลองดูให้นะคะ ใครอยากได้งานสีเหลืองไหม อันนี้เป็นงานสีเหลืองค่ะ ไม่รู้ว่าจะนิยามว่าเหลืองอะไรเหมือนกันนะคะ แต่ดูแล้วมันแบบแจ่มสดใสดีแฮะนะคะ อันนี้คือสีเหลืองค่ะ เป็นสีใหม่นะคะ ปีนี้มีสีใหม่ๆมาตั้งเยอะแน่นะคะ แล้วก็สีนั้นก็คืออีกหนึ่งในสีใหม่ของปีนี้ก็คือสีนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าเหลืองอะไรนะ คุณแม่ลองดูนะคะ ดูในคลิปดูในกล้องได้เลยว่าชอบไหม ตัวนี้จะเป็นเหลืองแบบเป็นเหลืองสว่างๆนิดนึงนะคะ เหลืองแจ่มๆสว่างๆนิดนึงนะคะ ใครเบื่อสีแบบโทนตุ่นๆเนาะลองสีนี้ดูนะคะ ลองสีเหลืองนี้ดูค่ะ สีที่2ค่ะก็คือเห็นไปแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นชมพูนะคะ ก็เป็นชมพูกลางๆที่ไม่ได้อมส้มหรืออมม่วงค่ะ แล้วก็สีค่อนข้างชัดเจนนะคะสำหรับชมพูตัวนี้ แล้วก็ติดมาให้ค่ะ ก็คืองานขาวดำพลาดไม่ได้เลยขาวดำเนาะ เพราะว่าแบบเขา คือแบบมันสวยแล้วก็ลูกมันมีการตกแต่งด้วยลูกไม้น้ำส้มว่าทั้งขาวทั้งดำเลยค่ะดูดีมากๆนะคะอันนี้คืองานสีขาวดำเนาะเดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนให้ดูนะคะ สีดำอาจจะมองในกล้องไม่ชัดนะคะ แต่ก็คือลายลูกไม้ใดๆคือเหมือนกันทุกอย่างนะ อันนี้คือซูมให้ดูค่ะ จะเป็นงานลูกไม้สีดำแบบนี้นะคะ งานขาวดำแล้วก็อีกสีหนึ่งค่ะ ก็คือชีฟองสีนี้ขายดีนั่นก็คือสีน้ำตาลนะคะ โอ้ยเห็นส้มจัดคอแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้คือสีน้ำตาลใช่ไหมคะน้ำส้มชอบลายลูกไม้ลายนี้มากเดี๋ยวจะซูมลูกไม้ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือสีน้ำตาลแล้วก็ลูกไม้สีน้ำตาลของเขา มันลงตัวพอดีเลยเนาะ อันนี้คือมันจะเป็นคล้ายๆลายกราฟิกเนาะ มันก็ไม่ได้เป็นดอกเป็นอะไรค่ะ ก็จะเป็นกลมๆกราฟิกธรรมดา แล้วก็อันนี้ค่ะ มันดูไม่เลี่ยนเกินไป ไม่หวานเกินไปค่ะ ก็กำลังดีเลย อันนี้ก็จะเป็นดอกหวานๆนิดนึง อันนี้ก็จะเก๋ๆเท่ๆหนึ่งแล้วคือลงตัวมากๆแบบนี้นะคะ อันนี้สีน้ำตาลค่ะ ไซส์กำลังดีด้วยนะ ไซส์ 42 ค่ะ ก็ไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินนะคะ ไม่แนะนำให้ทับจริงๆ เพราะว่ามันสวยตรงชายเสื้อเนี่ยแหละ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนสีที่เหลือให้ดูค่ะ รหัส 427 นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีชมพูค่ะ ลองเปลี่ยนมาให้ดูเนาะ ก็เดี๋ยวจะไม่พูดเยอะแล้วกันเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปใช่ไหมคะ ก็รายละเอียดงานพูดไปแล้ว อันนี้คือใส่สีชมพูมาให้คุณแม่ดูนะคะ เทปลูกไม้ตัวนี้เนี่ยเวลาสะท้อนกล้องออกมาเนี่ย มันอาจจะดูแบบว่าดูสว่างกว่าใช่ไหมคะ ดูสว่างกว่า ดูแบบมันดูไม่ใช่สีเดียวกัน แต่ของจริงอะค่ะ มันไม่ได้โดดขนาดนี้นะ เพราะว่าน้ำส้มบอกไปแล้วว่าคือตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับมันจะเนื้อมันจะเงาๆนิดนึงเวลาสะท้อนแสงอะค่ะ มันสะท้อนแสงออกมาต่างกัน แต่จริงๆคือสีมันกลืนนะ สีมันกลืนนะคะอ่ะตัวนี้นะคะ สีชมพูหวานมาก ชอบงานลูกไม้ลายนี้มากๆเลยค่ะ สีชมพู อันนี้เป็นชีฟองรหัส 427 ค่ะ สวยมากค่ะ คุณแม่สั่งรหัสได้เลยสีชมพูค่ะ 427 นะคะ สีดำค่ะ ดำล้วน ดำสนิทเลยนะคะสำหรับตัวนี้สวยมาก เมื่อกี้พอก่อนที่จะมาถ่ายคลิปก็จะเป็นถ่ายรูปก่อนนะคะ ดูรูปแล้วคือสวยนะคะ งานตัวนี้ค่ะ ก็เนี่ยเวลาใส่กับกางเกงขาวค่ะ แล้วมันเห็นเชิงลูกไม้ตัวนี้ เป็นเห็นแบบว่าสีลูกไม้ เห็นลายลูกไม้ชัดเนาะ สวยมากนะคะ สีดำไซส์กำลังดีค่ะ ไซส์ 42 ไม่ใหญ่เกินเนาะ ก็ใครอกจริงไม่เกิน 40 ค่ะ ใส่รุ่นนี้ได้นะคะ ราคา 790 บาทเท่านั้น คุณแม่ได้งานชีฟอง อันนี้เป็นชีฟองเนื้อทรายนะคะ ชีฟองเนื้อดี แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชีฟองเนื้อแพงด้วยนะคะสำหรับงานตัวนี้เนาะ แล้วก็นี่ค่ะรายละเอียดงานก็จะเป็นปกเชิ้ตนะ แล้วก็ติดกระดุมถ้าใครเรียบร้อยนิดนึงก็ติดถึงนี้เลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็ใส่ประมาณนี้นะคะ สวยมากนะคะ รุ่นนี้ 427 ค่ะ สีดำค่ะ อันนี้เห็นไหมเอ่ยให้ดูนะคะ รหัส 427 นะคะ สีนี้เป็นสีขาว off-white ค่ะ เป็นขาว off-white นะคะเผอิญวันนี้ใส่กางเกงขาวมาด้วยนะคะ แล้วก็ดูลุควันนี้อ่ะจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สวยนะคะสำหรับงานตัวนี้อย่างที่บอกไปน้ำส้มชอบมากรายละเอียดงานตกแต่งว่าจะเป็นเทปลูกไม้ลายนี้ แล้วก็เป็นเทปลูกไม้มาตัวนี้น่าจะเป็นชิ้นลูกไม้เลยคุณแม่ค่ะ เพราะว่ามันเชิงเทปก็คงไม่ใช่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ได้มาเชิงแบบเต็มๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะแล้วก็สวยด้วยนะคะ รวมๆใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นอันนี้นี่สวยมากนะคะ ตัวนี้ 790 บาทค่ะ 790 บาทเท่านั้น รหัสอะไรเอ่ยจำไม่ได้ 427 ค่ะไลน์มาสั่งโทรมาสั่งได้เลยนะ รุ่นนี้จะมี 5 สีนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มจะใส่สีสุดท้ายให้ดูเป็นสีน้ำตาลค่ะ รหัส 427 ค่ะ งานตัวนี้สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลวันนี้แมทกางเกงขาวมาก็จะเห็นลูกไม้ชัดเนาะประมาณนี้เลยนะคะ ความยาวส้มว่ากำลังดีนะประมาณคุมสะโพกค่ะ ก็ตัวนี้อย่าใส่ทับเข้าไปในกางเกงนะ ไม่งั้นไม่เห็นอะไรเลยค่ะ คุณแม่เราสวยตรงชายเสื้อต้องโชว์ค่ะ แบบนี้นะคะ สีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลตัวนี้ต้องเป็นน้ำตาลเข้มนะ เป็นน้ำตาลเข้มสีเขาชัด สีเขาเข้มค่ะ แต่มันก็ไม่ได้มืดขนาดนั้นนะข้างม่านข้างหลังก็จะเป็นเทาน้ำตาลเหมือนกัน ไม่ได้มืดค่ะข้างหลังนะคะ อันนี้ก็จะดูสว่างกว่านะคะ นี่ สีน้ำตาลค่ะ เหมาะกับรูปแบบ เหมาะกับผ้า เหมาะกับลายมากๆเลยสีนี้นะคะ รหัส 427 ค่ะ มี 5 สีน้ำส้มใส่ให้ดูครบแล้วนะคะ ทวนนะ สีแรกจะเป็นสีใหม่ของปีนี้ค่ะ ก็จะเป็นเฉดเหลืองนะคะ อันนี้เป็นเหลืองแบบเหลืองใสๆ เหลืองแจ่มๆเหลืองสว่างด้วย เป็นเฉดใหม่เลย ใครอยากได้สีที่แบบว่าไม่ค่อยมีแน่นอน ใส่เก็บไว้ติดตู้อาจจะได้ใส่ ใส่แล้วอาจจะเฮงก็ได้นะสำหรับสีเหลืองสว่างค่ะนั้นนะคะ เหลืองเนาะ เหลืองชมพู ขาวดำ แล้วก็น้ำตาลค่ะ นี่นะคะ สวยทุกสีคุณแม่ขานะคะ 5 สีค่ะ 790 บาทไซส์นะคะ เดี๋ยวขึ้นไซส์ไว้ให้ย้ำนะคะ อกเสื้อ 42 นิ้ว อกจริงไม่เกิน 40 41 ใส่ได้ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ